ต้มแล้วทาง
แตงโมขายถึกๆแตงโมลูกใหญ่ๆงามๆขายถึกถึกกิโลละ10
ทางนี้มา2 ขีด
ขีด เอ้า
3 โลตรงเป๊ะ โลละ6 6 38
อุทาน
ไก่20เบิร์ด
38 18 บาท
เอามาส่งหอดเทือนแล้ว กำลังสิซื้อไปขายต่อ โอ้ไปขายแตงโมลืมบ่แม่นไปขายต่อซื้อแตงโมบ่สิไปขายต่อบ่ได้ได้เนาะ ซื้อแตงโมก็ต้องขายแตงโม
2 โลครึ่ง
เด้อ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  มามาเอามา
แดงบ่วะ
เขากระจื้อมาเถอะ
ยาวแดงบ่
แดงหวานฉ่
ทำซำแด
ำหวาน หวานเหมือนแม่ค้านี่แหละ เสร็จดอก
แม่นติ จักแล้วเนาะ
อันนี้เคียงข้าวโลครึ่ง
ทางไม้
เอ้า เห็นไหม โลครึ่งเหรอ ค่อยต้องสร้างไปเข่งละ10 โล ก็ต้องเป็น11 โลครึ่งว่ะ
แม่น
แม่นอยู่ว่าพี่นางจูดแม่ค้าเนี่ย
แม่น
สิสร้างให้เขา100 โลเนี่ย
จึงนอนมาโง่รูดคือเมื่อเช้านี่กัน
ว่ากันใจไม่ใช่ไหม
พูดอยู่เลย
เออเพราะว่าไทยรถ
เลือกเลยเลือกเลย
มาไหม
แม่ค้าว่าแตงโมหวานหวานๆแดงช้ำๆแม่ค้าว่า แม่ค้ากำลัง
เอาลงก่อนให้หน่อยสั่งกัน
แม่ค้าหาเงิน
หาเงินซื้อขนม
หาเงินสิแต่งงาน
หาเงินแต่งผัว
หาเงินแต่งผัวว่าแม่ค้าบ่มีคนเอา
อะไรใช่เอามาสองหน่วยนะ
แม่ค้ากำลังหาเงินแต่งผัว
เป็นห้องสองหน่วย
เอาทุกอย่างแม่ค้าก็ได้ โอ้ยเนาะ แม่ค้าก็ตัวใหญ่ใหญ่
36อีก5 ขีดเป็นจังหวะนี้สิ
5 ขีดกับครึ่งกิโลเนาะ
สาม
เออหูรู้ว่า
สาม
3 บาท
โลละ6 บาทเนาะ โลละ6 บาทครึ่งโลก็3 บาท
เป็น39 บาท
โอ้หมอนี่
50ไปให้
ใส่ให้เราเนี่ย
เปลี่ยนใจเอาด้วยนี่ขึ้น
เอาเปลี่ยนใจก็เป็น เอาเปลี่ยนใจก็น่าเฮาก็ได้ซั่นน่ะ
เปลี่ยนได้เนาะ
เปลี่ยนใจ เอาหน่วยใหญ่ๆนี่ นี่
อ้าว
อยู่ยังไงนั่นกู
เอาให้ติปมาต้องใช้ถุงให้ติปบัตรหนึงมาต้องทอน
ไว้ใช้ถุงของได้
มาให้ใช้ถุงน้ำ สปอร์ตซ่อมได้ มาหาค่าถุงมาดีเลย
โลแล้วนี่สี่
โดดลงหนึ่ง
รถไงเออรถไง
หักค่าถุงเหลือ30นะ
แตงโมพี่น้องนะครับ อันนี้จะเอาไปส่งลูกค้า ครับชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับช่องบ่าวบ้านโพนคนมุกดาหารพี่น้อง แล้วก็จะกดข้ามโฆษณาด้วยพี่น้องเด้อนะครับ คลิปนี้ไปซะก่อนคลิปหน้าพบกันใหม่สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ